สวัสดีค่ะ โยคะเบากายสบายใจ คลิปฝึกโยคะ 30 วันที่จะพาคุณไปยืดเหยียดร่างกายผ่อนคลายจิตใจค่ะ กับเบสจาก Best Me Yoga ถ้าชอบคลิปฝึกแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กันให้หน่อยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนค่ะไปยืดคลายความตึงเครียดหลังเลิกงานนะคะ เวลาเราทำงานเนี่ยมันนอกจากจะมีความตึงทางร่างกายแล้วมันก็มีความเครียดทางจิตใจด้วย วันนี้นะคะอยากจะพาทุกคนมาผ่อนคลายละลายนะคะ ทิ้งงานทั้งหมดออกไป แล้วกลับมาอยู่กับตัวเองกันนะคะ เป็น full body stretch นะคะ ยืดเหยียดได้ทุกวันหลังเลิกงานเลย พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เท้าซ้ายอยู่ข้างใน เท้าขวาอยู่ข้างนอกนะคะ ในท่าสุขอาสนะ มือวางไปที่เข่าก่อนหลับตาลงค่ะ หายใจเข้าออกสบายๆนะคะ จากนั้นนำมือขวามาวางไว้ที่หน้าท้อง วันนี้อยากลองพาทุกคนมาหายใจเข้าท้องออกท้องค่ะ ตามจังหวะของตัวเอง เอาที่รู้สึกไม่อึดอัด หายใจเข้าไปให้รู้สึกท้องมันพองออกมาดันมือขวาของเรา หายใจออกให้รู้สึกท้องยุบสะดือยุบลงไปหากระดูกสันหลัง ท้องพองท้องยุบไปตามจังหวะลมหายใจ ด้วยความผ่อนคลาย ไม่ฝืนจนเกินไป จากนั้นลดมือขวากลับไปวางไว้ที่เข่าค่ะ ยืดหลังขึ้นยาวๆ แล้วค่อยๆลืมตากลับขึ้นมาค่ะ มือสองข้างวางเข่าเหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้าให้เรายืดอกมาทางด้านหน้า หายใจออกเขม่าท้องโค้งหลังเก็บคางชิดอก หายใจเข้ายืดอกมาเคลื่อนกระดูกสันหลังกันค่ะ หายใจออกเขม่าท้องโค้งหลัง หายใจเข้ายืดอก หายใจออกโค้งหลัง หายใจเข้ายืดอก หายใจออกโค้งหลัง จากนั้นดึงลำตัวกลับมาที่ตรงกลางนะคะ วางมือซ้ายข้างลำตัวหายใจเข้าวาดแขนขวา หายใจออกดึงศีรษะไปทางด้านขวาค่ะ ออกแรงศีรษะต้านมือกลับมานิดเดียว ยืดคอนะคะ คลายออกได้ค่ะ วางมือขวาข้างลำตัวหายใจเข้าวาดแขนซ้าย หายใจออกดึงศีรษะไปทางซ้าย กดหัวไหล่ขวาลงนิดนึง ออกแรงศีรษะต้านมือกลับมา แล้วค่อยๆคลายออกค่ะ จากนั้นกางแขนขวาออกมาค่ะ วาดแขนขวาไปทางซ้าย ยกแขนซ้ายขึ้นมาล็อกหัวไหล่ยืดหัวไหล่ขวา คลายออกค่ะ สลับข้างวาดแขนซ้ายไปทางด้านขวา ล็อกแขนยืดหัวไหล่ค่ะ โอเค คลายออก จากนั้นเหยียดขาสองข้างไปทางด้านหน้านะคะ ตีขาตีขา นวดคลายนวดคลายนิดหนึ่งค่ะ จากนั้นมือแตะไปที่ปลายเท้า ไม่ถึงไว้ที่หัวเข่าหน้าแข้งได้หมดเลยนะคะ ไปในจุดที่เราตึงกำลังดี แล้วหายใจเข้ายืดอก หายใจออกโค้งหลังค่ะ เคลื่อนกระดูกสันหลังกันอีกครั้ง หายใจเข้ายืดอก หายใจออกโค้งหลัง คางชิดอกไว้นะคะ ดึงลำตัวไปทางด้านหลัง หายใจเข้ายืดอก หายใจออกโค้งหลัง หายใจเข้ายืดอก หายใจออกรอบนี้ลองพับตัวลงไปเท่าที่ไหว เอาสบายๆค่ะ ผ่อนคลายศีรษะ แล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ คราวนี้วางมือสองข้างนะคะ ขนาบไว้ข้างๆสะโพก มือผลักพื้นลงไปนะคะ ยืดลำตัวยืดหลังขึ้นมา กดหัวไหล่สองข้างลงไปเล็กน้อยค่ะ ค้างไว้นะคะ แล้วคลายออก จากนั้นสอดมือค่ะ มือขวาหงายวางไว้ใต้ขาขวา มือซ้ายหงายนะคะ วางไว้ใต้ขาซ้ายค่ะ กระดกปลายเท้านะคะ แล้วหายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น หายใจออกนะคะ เก็บคางชิดอกกดหัวไหล่สองข้างลงไป ตึงๆไปที่คอนะคะ แล้วคลายออกค่ะ คราวนี้ค่ะ ยกขาขวาขึ้นมา วางทับขาซ้ายลงไป ดึงเข่าขวาใกล้เข้ามานิดนึงได้นะคะ กระดกปลายเท้าไว้ หายใจเข้าวาดแขนยืดลำตัวขึ้น หายใจออกพับตัวไปทางด้านหน้าค่ะ ผ่อนคลายไว้นะคะ และยกตัวกลับขึ้นมา คราวนี้นะคะ ดึงขาขวานะคะ เท้าขวาเข้ามาใกล้สะโพกค่ะ ดึงขาขวาเข้ามาใกล้สะโพกนะคะ แล้วดึงขาซ้ายเข้ามาด้วยค่ะ วางสะโพกขวาลงไปที่พื้นนะคะ นั่งให้เข่าสองข้างมันซ้อนกันไว้ คราวนี้มือซ้ายอยู่ล่างค่ะ แขนซ้ายอยู่ล่าง แขนขวาอยู่ทางด้านบนนะคะ ไขว้แขนให้ลึกๆค่ะ ไขว้แขนให้ลึกๆนะคะ แล้วยกแขนขึ้นมา พันมือถ้าทำได้ ใครที่ยกขึ้นมาแล้วมันพันไม่ได้มันงงๆนะคะ ไขว้แขนลึกๆ มือจับไปที่หัวไหล่นะคะ เดินมือเข้าไป1ก้าวปุ๊บ แล้วยกแขนกลับขึ้นมา ใครไว้พันมือนะคะ แล้วหายใจเข้ายกศอกสองข้างลอยขึ้น หายใจออกโน้มพับตัวไปทางด้านหน้าค่ะ ศอกมาวางไว้ที่เข่าก็ได้ หรือถ้าอยากไปวางพื้นเลยค่ะ วางสันนิ้วก้อยลงไปนะคะ หายใจผ่อนคลายไว้ แล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ คลายแขนออกก่อนนะคะ คราวนี้ค่ะ วางมือขวาข้างลำตัวนะคะ หายใจเข้าวาดแขนซ้ายขึ้น หายใจออกไต่มือขวาค่อยๆเอนลำตัวไปทางด้านขวา ค้างไว้ค่ะ เปิดอกซ้ายขึ้นไปหาเพดานไว้ หายใจผ่อนคลาย แล้วยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ คราวนี้มือซ้ายนะคะ วางไปทางด้านหลังค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขวาขึ้น หายใจออกบิดตัวทางซ้ายนะคะ มือขวามาจับข้อเท้าขวาค่ะ บิดตัวไปทางซ้าย แล้วกลับมาที่ตรงกลางนะคะ คลายขาออกค่ะ ฮึบ เหยียดขาสองข้างไปทางด้านหน้าอีกหนึ่งครั้ง ยกขาซ้ายขึ้นมาวางทับขาขวาเลย งอเข่าซ้ายขึ้นมานิดหนึ่งกระดกปลายเท้า หายใจเข้าวาดแขนยืดลำตัวขึ้น หายใจออกโน้มพับตัวลงไปค่ะ สบายๆ ผ่อนคลายได้ ผ่อนคลายศีรษะนะคะ หายใจเข้าออกตามธรรมชาติ จากนั้นยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ โอเค ดึงเท้าซ้ายเข้ามานะคะ ใกล้สะโพก ดึงเท้าขวาไปทางด้านหลังค่ะ ตอนนี้หัวเข่าซ้ายวางทับลงไปบนหัวเข่าขวาอยู่ สะโพกซ้ายนะคะ แนบลงไปกับพื้นเลย จากนั้นแขนขวาอยู่ล่างค่ะ แขนซ้ายอยู่บน ชึบ ไขว้แขนลึกๆนะคะ ลึกๆลึกๆ ยกแขนขึ้นมาค่ะ ถ้าทำได้พันมือนะคะ และหายใจเข้ายกศอกลอยขึ้น หายใจออกโน้มพับตัวลงไปทางด้านหน้า ข้อศอกวางไว้บนเข่าก็ได้ หรือวางพื้นก็ได้ค่ะ หายใจไว้ ผ่อนคลายศีรษะค่ะ ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาเลยค่ะ คลายแขนออกก่อน มือซ้ายวางข้างๆลำตัวนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขวา หายใจออกไต่มือซ้ายออกไป ค่อยๆเอนลำตัวไปทางด้านซ้าย กดสะโพกขวากลับลงไปใกล้พื้นนะคะ เปิดหน้าอกขึ้นไปหาเพดาน แขนด้านบนมีแรงฉุดยืดไปค่ะ หายใจให้ผ่อนคลายตรงนี้ และยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ มือขวาวางไปทางด้านหลังนะคะ หายใจเข้าวาดแขนซ้ายขึ้น หายใจออกบิดตัวทางด้านขวา วางมือซ้ายลงไปที่ข้อเท้าซ้ายค่ะ บิดตัวไป แล้วคลายค่ะ กลับมาที่ตรงกลาง คลายขาออกเลยนะคะ ส่งเท้าไปทางด้านหลัง วางมือมาที่ท่าคลานค่ะ จากนั้นนะคะให้เราวางหลังมือขวาลงไปทางด้านหน้านะคะ แล้วค่อยๆลดลำตัวกดอกกดรักแร้ลงไปใกล้พื้น ดึงสะโพกนะคะไปทางด้านหลัง ให้รู้สึกตึงไปที่ใต้รักแร้ขวา แล้วคลายสลับอีกข้างหนึ่งค่ะ วางมือขวานะคะ งงไหม หลังมือซ้ายค่ะ วางไปทางด้านหน้านะคะ ถอยเข่าลงไปนิดหนึ่งก็ได้ แล้วค่อยๆลดตัวลงไปกดอกกดรักแร้ใกล้พื้นค่ะ ดึงสะโพกไปทางด้านหลัง ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ จากนั้นจิกปลายเท้านะคะ Downward facing dog ไม่ได้ฝึกท่านี้กันนานเลย ใครจำ alignment ไม่ได้กลับไปดูคลิป day 6 นะคะ จิกปลายเท้ายกสะโพกไปที่ downward facing dog ใครตึงมากนะคะ งอเข่าก่อน ผลักอกไปหาเข่ายืดหลังตรงๆ แล้วหายใจเข้าเตะขาขวาไปทางด้านหลังค่ะ สุนัขสามขา หายใจออก Pigeon Pose นะคะ ก้าวเท้าขวาระหว่างฝ่ามือค่ะ ปึ๊บ แล้วเดินเท้าขวาไปด้านหลังข้อมือซ้าย วางหน้าแข้งขวาลงไปนะคะ ถอยเข่าซ้ายไปทางด้านหลัง วางหลังเท้าซ้ายราบพื้นค่ะ ตึงมากดึงส้นเท้าขวาเข้ามาใกล้ตัวเรานะคะ ถ้าไหวหน้าแข้งขนานพื้นเลย สะโพกซ้ายคว่ำลงไป ลำตัวคว่ำลงไปหาพื้น แล้ววางแขนสองข้างลงไป วางหน้าผากลงไปพักบนแขนได้เลยค่ะ ใครรู้สึกทรมานเกินไป หาหมอนหาผ้ามารองใต้สะโพกนะคะ หายใจให้ผ่อนคลาย สำรวจดูความรู้สึกภายในร่างกาย แล้วยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ วางมือกลับลงไปนะคะ ฮึบ ถอยขาขวากลับไปทางด้านหลัง ยกสะโพกกลับไปที่ downward facing dog ค่ะ downward facing dog อย่าลืมกดนิ้วมือไว้นะคะ ผลักอกไปหาเข่าส่งสะโพกขึ้นหาเพดาน แล้วหายใจเข้าเตะขาซ้ายไปทางด้านหลังสุนัขสามขา หายใจออกก้าวเท้าซ้ายระหว่างฝ่ามือนะคะ Pigeon Pose เดินข้อเท้าซ้ายมาด้านหลังข้อมือขวา ถอยเข่าขวาลงไปนะคะ หลังเท้าขวาราบพื้น จัดระเบียบร่างกายนะคะ จัดหน้าแข้งให้อยู่ในตำแหน่งที่เราตึงกำลังดี คว่ำสะโพกขวา คว่ำลำตัวลงมา แล้ววางแขน วางศีรษะทับลงไปค่ะ อยู่ตรงนี้ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะคะ ทิ้งร่างกายลงไป ส่งความรู้สึกไปผ่อนคลายส่วนที่เกร็งตึง แล้วยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ดึงเท้ากลับมาที่สุขอาสนะเลยนะคะ ซ้ายอยู่ในขวาอยู่นอก มือวางไปที่เข่านะคะ หลับตาลง ส่งความรู้สึกกลับไปที่ท้องค่ะ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ หายใจเข้าให้ลึกเอาไว้ หายใจออกให้ผ่อนคลายค่ะ แล้วค่อยๆลืมตากลับขึ้นมาค่ะ นามัสเตนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ผ่อนคลายความตึงของร่างกาย แล้วก็ความเครียดของจิตใจกัน ถ้าชอบคลิปฝึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะคะ ว่าฝึกแล้วเป็นยังไงกันบ้าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ